บ้านหรือคอนโดที่จะขายได้ให้ดู 2 อย่างนี้รู้ไหมครับทำไมบางท่านคิดว่าการขายบ้านในยุคนี้มันขายยากเหลือเกิน แม้ว่าเขาจะฝากเอเจนต์ไปเป็น10เจ้านะบางคน100เจ้านะพูดเป็นเล่นนะฝากแบบโอ้หลายสิบเจ้ามากคุณเห็นแบบเต็มไปหมดเลย บางคนนะทั้งปี หาแต่เอเจนต์ใหม่เอเจนต์ใหม่เอเจนต์นี้เอาฝากแล้วขายไม่ได้เอาหาเอเจนต์ใหม่ฝากแล้วเอายังขายไม่ได้หาวนไปวนไปซ้ำๆจน ฝุ่นว่าเสียเวลาทำงานทำการไปเยอะเลยนะประเด็นเนี้ยฝุ่นคิดว่าบางทีอ่ะ เขาอาจจะโฟกัสผิดจุด คือเวลาทรัพย์ที่มันจะขายได้ใช่ไหมครับฝุ่นอยากให้โฟกัสอยู่2อย่าง 1. การตลาดครับต้องถูกต้องจุดไหนที่คนซื้อ เวลาเขาจะหาบ้านนะครับเขาไปหากันจุดนั้นเราต้องเข้าไปอยู่เช่นถ้าเป็นโซเชียลมีเดียนะครับ basic เลยก็ Facebook TikTok YouTube อะไรเงี้ยครับส่วนถ้าเข้ามาจากการ search แน่นอนพวกเว็บใหญ่ๆระดับประเทศเช่น DD Property Living Insider เราต้องเข้าไปอยู่หรือเช็คว่าเอเจนต์ที่คุณกำลังฝากขายอยู่เนี่ยมีการทำการตลาดในช่องทางเหล่านี้หรือเปล่า 2ครับราคาต้องถูกต้องข้อนี้พลาดกันเยอะฝุ่นเข้าใจนะมันตอบยากว่าแบบเฮ้ยราคาที่ขายเนี่ยมันถูกต้องหรือยังถ้าเราไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการตลาดหรือว่าในตลาดอสังหาเหล่านั้นอยู่แล้วเนี่ยครับการที่อยู่ถามคำถามนี้แล้วจะตอบได้ถูกต้องอ่ะมีน้อยมากนะเอเจนต์บางคนก็ยังตอบไม่ได้เลยแต่ถ้าอยากขายให้ได้มันต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ครับ เอาง่ายๆแบบนี้สมมติเราขายคอนโดใช่ไหมครับเราลอง search ชื่อคอนโดดูว่าคอนโดที่เราขายอยู่เนี้ย ราคาห้องอื่นที่ไซส์เดียวกับเราชั้นใกล้เคียงกับเราเนี่ยเขาขายกันเท่าไหร่โดยเวลาเราโฟกัสนะให้โฟกัสห้องที่ถูกเท่านั้นอย่าไปดูอันที่แพงกว่าเพราะอันที่แพงกว่าโอกาสขายได้มันก็น้อยกว่าให้ดูกลุ่มที่เขาขายไม่แพงนะราคาที่คุ้มค่าที่สุดถ้าเป็นเราจะซื้อเราจะซื้อห้องไหนแล้วเราทำราคาห้องเราอะครับ ให้รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากว่าห้องนั้นให้ได้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังขายทรัพย์อยู่นะครับ